โอเคครับ สวัสดีครับ เสือแบล็ค
สวัสดีครับผมเสือแบล็คทอพราน49ครับ
ก็ต้องบอกว่ายินดีกับชัยชนะ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งในวันใหญ่ครั้งที่2ของเสือแบล็ค
ใช่ครับ
ยังไงบ้างรูปเกมวันนี้มันดูกดดันดูหงุดหงิดไปหลายๆอย่างที่ไม่ได้ดังใจ
ก็รูปเกมวันนี้ก็ไม่ได้กดดันไม่ได้งุนหงิดอะไรครับคือเราวางแผนค่อนข้างจะวางแผนในสไตล์นี้ครับคือเราต้องป้องกันตัวหน่อยเพราะว่าเขามีอาวุธที่หนักแล้วก็ไว
ครับ
แล้วก็เกมการชกผมก็คือ เรา ลองมาใช้จังหวะสองกับเขาดูครับก็วางแผนกันมาใช้จังหวะสองกับเขาบ้างถ้าแบบเกมสั้นไม่ได้ก็เราต้องใช้ในจังหวะนี้ครับเพราะว่าเขาคงไม่เคยต่อยกับมวยที่ ถอยให้หรือว่ามาเล่นจังหวะสองกับเขาครับ
footwork ของวลาดิเมียร์เนี่ยทำให้เรามีปัญหาหลายอย่างมันเห็นลูกเตะบางอย่างมันหลุดไป
ก็ถามว่ามีปัญหาอะไรอย่างไหมก็ไม่มีครับก็ปกติครับเพราะว่าเขามี footwork ที่ไวก็เราอาจจะช้ากว่าเขาเราเลยเตะเขาไม่ทันครับแล้ววันนี้คือ ผม ไม่ ค่อนข้างที่จะไม่บู๊แล้วครับคือวันนี้ผมหวัง
เอาชัยชนะ
เอาชัยชนะก่อนไม่หวังโบนัสครับเอาชัยชนะให้ได้ก่อน ไต่ไปก่อนครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจนะ
ใช่ครับ
เอ๊ะมันเกิดไอเดียอะไรขึ้นทำไมถึง เน้นเกมที่เป็นจังหวะฝีมือครับ
ก็ผมกับ เทรนเนอร์ของผม ดูวิดีโอของเขาแล้วเขาไม่เคยต่อยกับประเภทมวยแบบถอยบ้างเดินบ้างใช้จังหวะสองกับเขาบ้างส่วนมากก็เขาจะได้ต่อยแต่กับมวยที่เดินเดินเดินเข้าหาเขาอย่างเดียวครับคือเราลองให้เขาเดินเข้ามาบ้างพอเขาเดินเข้ามาบ้างเขาก็ออกอาวุธไม่ค่อย ได้เหมือนกันครับคือเขาไม่เคยเดินใส่หาคู่ชกประมาณนี้ครับ
พูดถึงยกพี่ใหญ่กัน
ใน อ๋อก่อนก่อน
พูดถึงยกหนึ่งหมัดนั้นที่ยิงเข้าไปตรงๆที่โดนวลาดิเมียร์นี่เต็มเต็มไหม
โดนครับโดนมันมีอยู่
คิดว่าหล่นไหมความคิดเราตอนแรก
ก็มันมีอยู่จังหวะหนึ่งยกหนึ่งแล้วยกสองไม่รู้ที่ผมต่อยเข้าไปที่เขาร่วงอ่ะนั้นโดนครับ มีโดนอยู่ช็อตหนึ่ง ครับแต่ไม่รู้ว่ายกหนึ่งหรือยกสอง
น่าจะยกแรกนะ
ครับ
ยกหนึ่งปลายยก
ในไฟต์นี้พูดถึงเราต่อยกับวลาดิเมียร์เนี่ย คุสมินเนี่ยเรา ในความเป็นคุสมินเนี่ยเรารู้สึกว่าอะไรทำให้เราหนักใจมากที่สุดครับ
สเต็ปขาแล้วก็ความไวของเขาครับ ที่ทำให้เราค่อนข้างจะ อึดอัดแล้วก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่คือ แล้วเขาเข้ามาแบบพอกอดปุ๊บเขาสอกเราก่อนเลยเขา ก็แก้เกมเรามาเหมือนกันครับ
กับมวย speed ดีอย่างเงี้ยเราเจอบ่อยไหมครับ
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับแต่ก็เคยเจอมาแล้วแต่ไม่ค่อยแบบสเต็ปไวเท่านี้มาก่อนครับ
ในไฟต์นี้มีอะไรที่เรา บาดเจ็บบ้างครับ
ไฟต์นี้ไม่มีครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรบาดเจ็บเลยครับเพราะว่าป้องกันตัวเยอะไปครับอันนี้
เจ็บ อืม
ก็ต้องขอโทษแฟนมวยที่ไม่บู๊ดั่งใจนะครับคือเราก็ต้องไปตามสภาพเกมของเราที่เราวางไว้ครับ
ก็พูดถึงเรื่องบาดเจ็บแล้วอาการที่เจ็บนิ้วตอนนี้เข้าสู่ว่าปกติ 100% ไหม
100% ครับก็ต่อยหมัดซ้ายได้หลายทีอยู่ครับ
ไม่มีอาการ
ไม่มีอาการบาดเจ็บครับ
แสดงว่าพร้อมจะลุยต่อเลยถ้าอย่างนี้มีรายการขึ้นก็เตรียม
ก็ พัก 2-3 วันก็น่าจะซ้อมต่อได้เลยครับ เพราะว่า
แล้ว
วันที่ 13 ผมต้องพาน้องๆไปชกมวยต่างจังหวัดแล้วก็ หลังจากนั้นก็น่าจะซ้อมต่อเลยครับ
พูดถึงน้องๆหน่อยครับที่วันนี้มาเชียร์
ก็เป็นครั้งแรกที่น้องๆได้เข้ามาในกรุงเทพได้เข้ามาในเวทีระดับโลกได้เข้ามาดูมวยวันแชมเปี้ยนชิพครั้งแรกน้องๆก็ดีใจแล้วก็ ผมก็ดีใจด้วยที่น้องๆได้เข้ามา ดูผมถึงเวทีมวย วันแชมเปี้ยนชิพครั้งนี้ครับคือผมก็ได้ทำให้น้องๆได้เข้ากรุงเทพในครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ดูมวยวันครั้งแรกในชีวิตด้วยครับ
เสือแบล็คพูดตลอดเลยว่าชัยชนะของเสือแบล็คเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อตัวเองเพื่อทุกคนในหมู่บ้าน
ใช่ครับเซอร์
เสือแบล็คคาดหวังอะไรกับเด็กชุดนี้บ้างที่กำลังจะเติบโตในวันข้างหน้าเนี่ย
ก็ผมก็คาดหวังไว้หลายคนครับซึ่ง ตัวผมเองอาจจะไปไม่ถึงแชมป์แต่ผมจะทำน้องๆให้ได้ถึงแชมป์แน่นอนครับ ตอนนี้ก็ ปูทางให้น้องๆไปก่อนครับ แล้วก็ให้น้องเดินตามได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรติดขัดคือให้น้องเดินไฟอย่างเดียวเลยครับ
จะย้อนไปเรื่องของน้ำหนักเนาะคู่ชกคนนี้ก็อย่างที่ทราบดีว่าเขามาเกินพอต่อยไปแล้วปะทะไปแล้วเนี่ยมันมีผลไหมครับน้ำหนักที่แบกเขาอยู่ประมาณ2 ปอนด์
ปะทะกันแล้วไม่มีผลนะครับคือจริงๆแล้วเขามาขาดด้วยเขามา144ปอนด์แล้วก็ค่าน้ำเขาไม่ผ่านครับแล้วทีนี้เขาต้องกินจนกว่าค่าน้ำเขาจะผ่าน เวลาที่ค่าน้ำเขาผ่านปุ๊บน้ำหนักเขาก็เกินไป1ปอนด์ครับซึ่ง ไม่ได้มากมายอะไรครับก็ ปกติครับไม่ได้หนักอะไร
ครับแล้วใน เรื่องของความคุ้นชินครับปกติเราจะต่อยวันลุมพินีในช่วงค่ำนี้เป็นไฟท์ที่2มาต่อยวันไฟท์ไนท์
ครับ
การ balance ร่างกายหรือว่าการฟิตซ้อมการต่อยตอนเช้ามันต่างจากตอนกลางคืนไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ เหมือนซ้อมเช้าเลยครับก็ไม่ได้ต่างอะไรมากก็ปรับสภาพ ตามที่เขาวางไว้ให้แล้วครับก็
ครับ
ไม่ได้ต่างอะไรมากครับ
ถามอีกอย่างไฟต์นี้ได้นอนไหม
นอนครับ
ไฟต์ที่แล้วไม่ได้นอนนะ
ครับ
ไม่ได้นอนเต็มที่
เราไม่ได้นอนเต็มที่มานอนอยู่วีบนึง
ไฟต์นี้ถือว่าได้นอนปกติ
<laughs> ครับ แล้วก็เตรียมตัวมาดีด้วยครับฟื้นครับไฟนี้
ฟื้นนะ
ครับ
อ่ะเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเสือแบล็คนี่อยู่ในใจน้องๆทั้งหมู่บ้านเราและต่างประเทศและต่างจังหวัดหลายๆที่เลยแล้วก็แฟนคลับทั่วประเทศนี่เยอะเลยฝากอะไรถึงพวกเขาหน่อย
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เสือแบล็คนะครับวันนี้เสือแบล็คอาจจะไม่ได้บู๊ดุดันได้ดั่งกองเชียร์ก็ขอโทษด้วยครับวันนี้เสือแบล็คเน้นป้องกันตัวเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ก่อนครับ
โอเคครับผมเสือแบล็คขอบคุณครับ
ครับ